ฉากของวาลคิรีจาก Thor Ragnarok ปี 2017 สำหรับการปล่อยตัวอย่างเต็มที่ 2 ของ Thor Ragnarok ออกมา มันก็ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นตัวอย่างที่ถูกนำเสนอเพื่อเผยถึงภาพรวมของโครงเรื่องเพิ่มเติมเท่านั้น เนื่องจากฉากไฮไลท์ของเรื่องที่ธอร์พบกับฮัลค์จะถูกเผยออกไปในตัวอย่างแรกแล้ว ซึ่งในตัวอย่างก็จะมีการนำเสนอเนื้อหาในเชิงปกปิดสถานการณ์จริงของภาพยนตร์ออกมาด้วย อย่างฉากที่วาลคิรีจะสวมชุดเกราะแบบเต็มยศพร้อมทั้งสไลด์ตัวไปบนสะพานไบฟรอสต์ในแอสการ์ดโดยนี่ก็น่าจะถูกคาดเดาได้ไม่ยากว่าจะเป็นฉากสงครามใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องอย่างแน่นอน เพียงแต่มันจะน่าสงสัยตรงที่ในฉากหลังของตัวอย่าง สภาพของแอสการ์ดจะดูปกติมากๆ แถมท้องฟ้าก็จะยังสดใสแบบสุดๆ แต่เมื่อไปดูในภาพยนตร์จริงแล้ว ฉากนี้ก็จะมีความแตกต่างพอสมควร อย่างการที่นอกจากวาลคิรีจะไม่ได้ถืออาวุธ สภาพของแอสการ์ดก็จะกำลังอยู่ในช่วงที่ไฟกำลังมอดไหม้ส่วนท้องฟ้านั้นก็เริ่มกลายเป็นสีทะมึนแล้ว โดยการตัดตัวอย่างหลอกในครั้งนี้ ก็จะถือว่าเป็นการปกปิดการเปิดเผยเนื้อหาว่าแอสการ์ดจะถูกทำลายลงไปในท้ายที่สุด เพราะในตอนแรกผู้ชมก็อาจจะเชื่อว่าธอร์จะสามารถหยุดยั้งหรือช่วยอาณาจักรเอาไว้ได้จริงๆ แต่ภาพยนตร์ก็ต้องการจะปกปิดเนื้อหาส่วนนี้เอาไว้ เพื่อยกระดับของตัวละครธอร์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเพราะเหตุการณ์นี้แทน การเปลี่ยนชุดใน Spider-Man Far From Home ปี 2019 ในตัวอย่างแรกของ Spider-Man Far From Home นี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่มีเนื้อหาแตกต่างไปจากภาพยนตร์อยู่พอสมควร เพราะมันจะมีฉากที่ถูกตัดหรือแก้ไขออกไปเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ปีเตอร์ไปทำพาสปอร์ตก็จะถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์เต็ม ไปจนถึงฉากที่มูลนิธิของป้าเมย์ซึ่งในตัวอย่างปีเตอร์จะสวมชุดสีแดงน้ำเงินแบบภาคแรกปรากฏออกมา แต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง เขาก็จะสวมชุด Iron Spider Suit ออกมาแทน ซึ่งหลายๆคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทางมาเวลจะเปลี่ยนชุดในฉากสั้นๆแค่นี้ทำไม เนื่องจากมันแทบจะไม่มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องเลย ถึงอย่างนั้นการสวมชุด Iron Spider ในภาพยนตร์เต็มก็จะไปสอดคล้องกับตัวอย่างอีกตัวที่ปีเตอร์สวมชุดนี้ต่อสู้ในร้านอาหาร ซึ่งก็จะเป็นอีกฉากที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์ด้วย เพื่อที่มันจะได้ไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ปีเตอร์ต้องชาร์จชุดนี้เอาไว้ที่บ้านก่อน จนทำให้เขาไม่สามารถเอามันไปที่อิตาลีด้วยได้
What just happened?
การเปลี่ยนชุดของกัปตันอเมริกาใน Marvel Studios Avengers Endgame Special Look ในช่วงที่ Avengers Endgame กำลังเร่งปล่อยตัวอย่างสั้นเพื่อส่งเสริมตัวภาพยนตร์ที่กำลังจะฉายแบบต่อเนื่องสุดๆ ในตอนต้นปี 2019 หนึ่งในตัวอย่างที่จะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญออกมาไม่แพ้กับตัวอย่างไหนๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวอย่างที่จะมีการนำเสนอภาพของภารกิจ Time Heist ไปจนถึงการดวลกับธานอสมากขึ้น แต่หนึ่งในรายละเอียดที่ตัวอย่างหลอกผู้ชมแบบเบาๆไป ก็คงจะเป็นฉากที่สตีฟกำลังจับมือกับโทนี่นั่นเอง เพราะในตัวอย่างนั้นสตีฟจะสวมชุดกัปตันอเมริกาแบบ final ของภาคออกมา แต่เมื่อภาพยนตร์ฉายจริง เขาก็จะสวมชุดกัปตันจากอเวนเจอร์ภาคแรกออกมาแทน โดยการตัดตัวอย่างหลอกนี้ก็จะเพื่อเป็นการทำให้ผู้ชมไม่รู้ว่าทีมจะมีฉากย้อนเวลาไปในปี 2012 หรือไม่ก็ทำให้ผู้ชมสับสนมากกว่าเดิมเล็กน้อยก็ยังดี ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เนื่องจากการเก็บชุดหลักของกัปตันไปใช้ในตอนถ่ายเรื่อง ก็น่าจะถือว่าทรงพลังมากกว่าการเปิดเผยออกมาตรงๆก่อนนั่นเอง
You trust me?
I do.
ฉาก Spider-Man คู่ Iron Man จาก Spider-Man Homecoming ปี 2017 ในตัวอย่างแรกของ Spider-Man Homecoming ฉากที่ถือว่าเป็นจุดขายใหญ่ของตัวอย่าง มันก็คงจะหนีไม่พ้นฉากที่ Spider-Man กำลังโหนใยตีคู่ไปกับ Iron Man ที่กำลังบินอยู่ในนิวยอร์ก เพราะมันคือโมเมนต์ที่หลายๆคนคาดหวังว่าจะปรากฏออกมาในภาพยนตร์เพื่อส่งเสริมให้ตัวละครทั้งสองตัวนี้มีช่วงเวลาเท่ๆคู่กัน จากเคมีที่ลงตัวของสองนักแสดง แต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง ฉากนี้ก็กลับถูกตัดออกไปจนไม่เหลือเลย และกลายเป็นว่าจะมีแค่ฉากที่ Iron Man บินมาช่วย Spider-Man ที่เรือเฟอร์รี่เฉยๆ ก่อนที่โทนี่จะไปทำการสั่งสอนปีเตอร์บนดาดฟ้าของตึกแห่งหนึ่ง พร้อมกับยึดชุดกลับไป และแม้ว่ามันจะน่าผิดหวังเล็กน้อย แต่มันก็ถือว่าสมเหตุสมผลมากๆ ที่จะไม่มีฉากคู่กันเท่ๆของทั้งสอง เนื่องจากมันจะไม่มีสถานการณ์เชิงบวก ที่เหมาะกับการให้พวกเขาได้มีโมเมนต์ดีๆแบบในตัวอย่างเลย และบางทีการใส่มันเข้าไป ก็อาจจะถือว่าเกินความจำเป็นสำหรับภาพยนตร์ก็เป็นได้ รีเวนเจอร์รวมพลจาก Thor Ragnarok ปี 2017 ในภาพยนตร์เรื่อง Thor Ragnarok หนึ่งในมุกตลกที่มาจากตอนนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นการตั้งชื่อทีมรีเวนเจอร์ขึ้นมาของเขา เพื่อใช้ในการล้อเลียนอเวนเจอร์แถมมันก็จะยังเป็นทีมเฉพาะกิจที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อยับยั้งแผนการของเฮล่าอีกด้วย โดยในตัวอย่างของภาพยนตร์ตัวที่ 2 ซึ่งเป็นตัวอย่างใหญ่สุด เราก็จะได้เห็นภาพการรวมทีมทีมนี้ ด้วยการที่ตัวละครทุกตัวจะมายืนเรียงกันทั้งฮัลค์ ธอร์ วอลคิรี และโลกิ แต่เมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริงๆ ฉากและซีนเหล่านี้ก็จะไม่ปรากฏออกมาจริงๆเลยแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากฮอกจะถูกพาไปต่อสู้กับหมาป่ายักษ์ยาวจนไม่มีเวลามารวมกับตัวเพื่อนๆ ส่วนฉากที่ทุกคนมายืนเรียงกัน ก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างออกไปจากในตัวอย่างมากๆ เพราะมันจะเหลือแค่ธอร์ วอลคิรี และโลกิมายืนคุยกันเพียงไม่นานบนสะพานไบฟรอสต์แทน แถมธอร์ก็จะยังตาบอด และไม่ได้ถืออาวุธแบบในตัวอย่างอีกด้วย มันจึงน่าเสียดายมากๆที่มาเวลตัดโมเมนต์นี้ออกไปแบบสุดๆ เพราะจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นฉากขายของเรื่องได้เยอะกว่านี้มากๆ
What were you the god of again?
ไอรอนแมนและเพปเปอร์พอตบนเครื่องบินจาก Iron Man 2 ปี 2010 ในช่วงที่ตัวอย่างของ Iron Man 2 ถูกปล่อยออกมา หนึ่งในฉากที่ถือว่าดูดีและมีความเท่มากๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากที่โทนี่กำลังสวมชุดเกราะยืนคุยกับเปปเปอร์พอตบนเครื่องบิน ก่อนที่เธอจะคว้าหมวกของโทนี่มาจูบและปล่อยให้เขากระโดดลงจากเครื่องเพื่อไปหาหมวกด้วยตัวเอง แต่เมื่อภาพยนตร์จริงเข้าฉาย ฉากนี้ก็จะหายไปจากภาพยนตร์เต็มและกลายเป็นโทนี่ที่กระโดดลงมาจากเครื่องบินคนเดียว เพื่อไปเปิดตัวในงานเอ็กซ์โปของเขาแทน ซึ่งนี่ก็จะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาจากในตัวอย่างที่ทำออกมาได้ถูกต้องและมีความเหมาะสมมากๆ เนื่องจากฉากเปิดตัวฉากดังกล่าวของโทนี่ในภาพยนตร์ภาคนี้ จะถือว่ามีความลงตัวและน่าประทับใจมากที่สุดครั้งหนึ่งในจักรวาล ส่วนฉากเพเปอร์จูบหมวกที่ถูกตัดออกไป จริงๆแล้วทางค่ายก็จะปล่อยฉากนี้ที่มีความยาว 2 นาทีกว่าๆออกมา เพื่อนำเสนอด้วยว่าที่เพเปอร์พอตจูบหมวก มันจะมีสาเหตุมาจากการที่โทนี่ได้แวะไปอาเจียนในห้องน้ำมาก่อนแล้ว แถมเหตุผลอีกอย่างที่ทำให้ฉากนี้ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์จริง ก็จะมาจากการที่มันอาจจะบอกใบ้ถึงอาการป่วยของโทนี่ในภาคนี้ออกมาเร็วเกินไป
Go
การปกปิด Spider-Man จาก Spider-Man No Way Home ปี 2021 ในช่วงที่ตัวอย่างเต็มของ Spider-Man No Way Home ถูกปล่อยออกมาให้ทั่วโลกได้ชม แม้ว่าจะมีการเผยวายร้ายหลายๆคนจากแฟรนไชส์ Spider-Man ยุคของโซนี่ออกมา แต่ผู้ชมบางส่วนที่อาจจะยังเป็นส่วนน้อย ก็ได้มีทฤษฎีที่ว่าบางที Spider-Man คนเก่า ก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะไม่ปรากฏตัวออกมาตามที่หลายๆคนคาดเดาได้ เพื่อส่งเสริมให้ Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์มีบทบาทโดดเด่นมากที่สุดในเรื่อง เพราะแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากที่จะมีการนำเสนอเรื่องราวแบบนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ซะทีเดียว แถมผู้ชมหลายๆคนที่ค่อนข้างจะชัวร์แล้วว่าเราจะได้เห็นสไปเดอร์แมน3คนยืนเรียงกันแน่ๆก็ยังเลือกที่จะทำเป็นปิดหูปิดตา เพราะอยากจะไปเซอร์ไพรส์เต็มๆในโรงทางมาเวลจึงเล่นตามน้ำไป ด้วยการทำให้ตัวอย่าง Spider-Man No Way Home มีการปกปิดฉากของ Spider-Man ที่เหลือเอาไว้หมดเลย อย่างฉากเทพีเสรีภาพที่เป็นฉากการต่อสู้ใหญ่ในช่วงท้ายเรื่อง ซึ่งในตัวอย่างก็จะมีแค่ Spider-Man ของทอมฮอลแลนด์ปรากฏตัวออกมาแค่คนเดียว ทั้งๆที่ในภาพยนตร์เต็มจะมี Spider-Man อีก2คนมากระโดดพร้อมกับเขาเพื่อเข้าไปช่วยต่อสู้ การใช้ตัวอย่างหลอกในครั้งนี้ จึงถือว่าเป็นอีกครั้งที่ทางมาเวลเลือกตัวเลือกในการปกปิดได้ค่อนข้างถูกต้อง เพราะแม้ว่าทุกคนจะรู้อยู่แก่ใจ แต่การไปพบเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองแบบเต็มๆมันก็จะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีกว่าการได้เห็นมันในตัวอย่างอย่างแน่นอน ฉากที่หายไปของนาตาชาจาก Avengers Endgame ปี 2019 แม้ว่าในตัวอย่างเต็มของ Avengers Endgame ทั้ง2ตัวจะถือว่าเป็นหนึ่งในการใช้ตัวอย่างแบบน้อย แต่ได้ Impact มากที่สุดของ Marvel เพราะทางค่ายนั้นจะแทบไม่เผยเนื้อหาที่จะสามารถบอกใบ้เรื่องราว หรือโครงเรื่องแบบคร่าวๆออกมาได้เลย ชนิดที่ว่าหลายๆคนก็คงจะมีความเห็นออกมาตรงกัน ว่าการเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้โดยที่ไม่รู้อะไร และได้มีโอกาสตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันก็น่าจะมีผลมาจากการใช้ตัวอย่างนี้อย่างแน่นอน ถึงอย่างนั้นแม้ว่าตัวอย่างจะมีความสั้นและไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนักแต่มันก็จะมีการตัดฉากในตัวอย่างบางตัวออกไปอยู่บ้างในภาพยนตร์จริง ซึ่งฉากดังกล่าวก็จะเป็นช่วงที่นาตาชากำลังฝึกซ้อมยิงปืนในฐานของกลุ่มอเวนเจอร์ แต่ฉากนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีความหมายอะไรมากนัก เพราะไม่ได้ส่งผลต่อความเข้าใจผิดอะไรโดยตรง แต่อีกหนึ่งฉากที่ถูกตัดออกไป ก็จะเป็นฉากที่นาตาชาและคลินต์บาตันกำลังคุยกันอยู่บนอวกาศ และมีโมเมนต์ดีๆต่อกัน โดยในเวลาต่อมาเราก็จะได้รู้ว่ามันคือหนึ่งในเหตุการณ์ระหว่างการเดินทางไปวอร์เมียที่ถูกตัดออกไปนั่นเอง ด้วยเหตุผลที่ทำให้ไม่มีฉากนี้ในภาพยนตร์เต็มก็คงจะเป็นการที่ภาพยนตร์อาจจะไม่ต้องการชี้นำแบบชัดเจนมากเกินไปว่านาตาชากำลังจะต้องไปจบเรื่องราวที่ดาววอร์เมีย เพราะถ้าหากมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้น มันก็อาจจะมีผู้ชมบางกลุ่มพอจับสัญญาณได้ว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็เป็นได้
Whatever it takes.
ฉากวิ่งที่หายไปในตัวอย่างแรกจาก Avengers Infinity War หากย้อนกลับไปในช่วงปี 2017 นี่ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนๆ Marvel หลายๆคน รอคอยกันมานานอย่างแน่นอน เพราะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Avengers Infinity War จะถูกปล่อยออกมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนพร้อมกันทั่วโลก โดยจากความคาดหวังของผู้ชม มันก็คงจะหนีไม่พ้นการอยากได้เห็นภาพคร่าวๆของสงครามในครั้งนี้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเหล่าฮีโร่จะมีการแบ่งทีมกันยังไง ไปจนถึงการได้อัปเดตภาพลักษณ์ของตัวละครบางตัว ที่หายหน้าหายตาไปนานมากๆ หลังจากเหตุการณ์ในช่วง Civil War ซึ่งในตัวอย่างนั้นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นฉากปิดตัวอย่างได้อย่างน่าสนใจ และทรงพลังมากๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากการรวมพลในวากันดาที่จะมีสมาชิกในทีม ซึ่งนำโดยกัปตันอเมริกาเป็นหลัก และจะมีตัวละครอื่นๆ ที่อยู่ในกลุ่มทีมนี้ปรากฏออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็น Black Panther Black Widow Bucky Barnes James Rhodes หรือ War Machine โอโคเยแถมยังมีภาพของฮักที่แปลงร่างแล้วอยู่ด้วย โดยฉากในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการนำเสนอภาพของทีมกำลังวิ่งอยู่ในป่าของวากันดา เพื่อเข้าไปเผชิญหน้ากับศัตรูอยู่ตามปกติทว่าเมื่อภาพยนตร์เข้าฉายจริง ฉากดังกล่าวก็จะไม่ได้ปรากฏออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็นฉากวิ่งบนสนามใหญ่ที่ไม่มีลักษณะใกล้เคียงกับในตัวอย่างเลย แถมฮักก็จะยังไม่ปรากฏตัวออกมาอีกด้วย เพราะในภาคนี้บรูซแบนเนอร์จะไม่สามารถแปลงร่างกลายเป็นฮักได้ มันจึงชัดเจนแล้วว่าตัวอย่างนี้จะถูกทางมาเวลตัดมาหลอกผู้ชมเท่านั้น เพื่อป้องกันการถูกเผยเนื้อหาในส่วนของฮักที่จริงๆแล้วแบนเนอร์จะได้สวมชุดเกราะฮักบัสเตอร์ไปยาวๆแทนนั่นเอง มณีบนถุงมือใน Avengers Infinity War ปี 2018 ในช่วงต้นปี 2018 นี่ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญโค้งสุดท้าย ก่อนที่ภาพยนตร์ใหญ่อย่าง Avengers Infinity War จะเข้าฉาย ทาง Marvel จึงเลือกที่จะปล่อยตัวอย่างใหญ่ออกมา เพื่อเผยเนื้อหาเพิ่มเติม และทำให้ผู้ชมสามารถคาดเดาทิศทางของเรื่องได้มากขึ้น โดยในตัวอย่างนั้นก็จะมีการเผยเนื้อหาในส่วนของแรงจูงใจของธานอส ไปจนถึงการขยายเนื้อหาของทีมกาเดียน และทีมบนดาวไททันกับทีมวากันดาขึ้นมาด้วย แต่ไฮไลท์สุด finale ของตัวอย่างก็คงจะหนีไม่พ้นฉากที่กัปตันอเมริกาพยายามเข้าไปหยุดธานอสที่บุกมายังวากันดาแล้ว แม้ว่าพลังของเขาจะห่างไกลจากไททันตัวนี้แบบสุดๆก็ตาม ซึ่งในตัวอย่างเราก็จะได้เห็นว่าถุงมือ Infinity Gauntlet จะมีมณีอย่าง Power Stone และ Space Stone ปรากฏออกมาแต่เพียงเท่านั้น จนทำให้ผู้ชมเข้าใจในตอนแรกว่าธานอสน่าจะยังได้มณีมาแค่ 2 ชิ้น ก่อนจะเดินทางมายังโลก แต่เมื่อภาพยนตร์จริงเข้าฉายแล้ว เนื้อหาก็จะมีการนำเสนอออกมาว่าเขาได้มณีมาแล้ว 5 ชิ้นต่างหาก และเขาก็จะต้องมาเอามณีเม็ดสุดท้ายอย่าง Mind Stone จากวิชั่น โดยนี่ก็จะถือว่าเป็นการตัดตัวอย่างหลอกที่ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่ประมาณหนึ่ง เนื่องจากมันจะสามารถป้องกันการเผยภารกิจการแย่งชิงมณีในช่วงกลางเรื่องออกมาได้ เพื่อทำให้ผู้ชมมีอะไรไปลุ้นในภาพยนตร์เต็ม อีกทั้งมณีทั้งสองอันที่ธานอสมีอยู่แล้วในตัวอย่าง มันก็จะถือว่าเป็นเนื้อหาที่ไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวอะไรออกมามากนัก เนื่องจาก Power Stone เขาก็จะไปเอามันมาจากดาวซันดราในเนื้อหาก่อนภาพยนตร์แล้ว ส่วน Space Stone มันก็จะมีฉากที่เขาบุกมาที่ยานของธอร์ตั้งแต่ในช่วงเครดิตของธอร์แร็กนาร็อกแล้วอีกด้วย